สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัว เดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ The Emperor The World Ace of Wands เจ็ดเหรียญ The Sun แล้วก็ได้ไพ่ The Hangman เอ่อ ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกเป็นชาวราศีธาตุน้ำ แต่ทำไมในเดือนมีนาคมนี้ พลังงานหน้าไพ่แม่หมอขึ้นว่า ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คุณร้อนรุ่ม ร้อนรน กระวนกระวาย ขนาดนี้คะ เหมือนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ คุณต้องการให้ทุกทุกอย่าง มันเป็นในแบบที่คุณต้องการ และปรารถนาทุกทุกสิ่ง นอกจากจะอยากให้เป็นตามที่ตัวเองต้องการแล้วนั้น จิตใจของคุณก็ร้อนรุ่มมากตอนนี้ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการ คุณก็พาลไปหมด นี่มันแกดูตามหน้าไพ่นะคะ <laughs> นะอาจจะไม่ตรงกับใครหรือยังไงแกต้องขออภัยด้วยนะคะอ่าซึ่งหน้าไพ่ขึ้นบอกแม่หมอว่า คุณร้อนรุ่มมากๆ เพราะเหมือนหลายๆอย่างในชีวิตคุณเนี่ย ต้องต้องเล่าย้อนไปว่าไพ่มันขึ้นว่าสมัยก่อนน่ะ คุณอาจจะได้อะไรมาด้วยความที่ปุบปับรับโชค ปุบปับรับโชค ปุบปับรับโชคเสมอๆ แต่พอมาในช่วงหลังๆเนี้ย ชีวิตคุณมันกลายเป็นเหมือนลักษณะที่แบบว่า มันก็ปุบปับรับโชคเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันเป็นการปุ๊บปั๊บรับโชคแบบช้าลงหน่อย ช้าลงช้าลง หรือเปล่านะคะ บางทีมันเลยทำให้ในเรื่องของความรู้สึกนั้น มันเป็นไปในเรื่องราวที่บางครั้งมันรู้สึกแบบ มันร้อนรุ่มอะเนาะ มันร้อนรุ่มอยู่ภายในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เหมือนงานมันไม่ได้อย่างใจอะเนาะ <laughs> หรือเปล่านะคะ อ่า พอมาดูในเรื่องราวของความรัก เฮ้ย ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคะ คุณเป็นคนที่ แกไม่รู้ว่าตอนนี้คุณ คุณกำลังประสบปัญหาอะไรนะ แต่ไพ่มันโยกย้ายถ่ายเทไปน้ำหนักในเรื่องของคนมีคู่ คือในตอนนี้คุณกลายเป็นคนหงุดหงิด ง่าย เกรี้ยวกราดง่าย แล้วก็อารมณ์ร้อน มากๆ ในตอนนี้ คู่รักคนรักของคุณ อาจจะกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ ไม่รู้ว่าในความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น แต่ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามใจที่ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกปรารถนาเลยแม้แต่น้อย มันกำลังทำให้ความรู้สึกต่างๆ มันกำลังลดน้อยถอยลง และแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ เพราะว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นอะไรที่ เหมือนคุณแสดงออกไปหรือคุณเกรี้ยวกราดออกไปเนี่ย แล้วบางที คนของคุณน่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิด เขาพยายามตามใจคุณ เขาพยายามเทคแคร์คุณ เขาพยายามประคับประคองทุกสิ่งอย่างที่คุณเป็น แล้วก็ ให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนมีกับคนของคุณเนี่ยมัน มันโอเคที่สุด เท่าที่มันจะโอเคได้ แต่ก็ มันก็ไม่พอ <laughs> ไหม เพราะว่าหน้าไพ่แม่หมอขึ้นว่า คุณกลับรู้สึกว่าคุณไม่พอใจในสิ่งที่ คุณได้รับ จากคนรักคู่รักของคุณเลย คุณกลับรู้สึกว่า คุณหงุดหงิดอะ คุณแบบอะไรมันก็ไม่ได้อย่างใจคุณอะไรมันก็แบบ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย บางอย่างคุณอยากเดินทาง คุณก็ไม่ได้ไป คุณก็ไปไม่ได้ บางครั้งคุณอยากเริ่มต้นอะไรต่างๆนานา คุณก็ทำไม่ได้ มันเหมือนมันเป็นฟีลว่าแบบ อึดอัดไปหมด บางครั้งคุณยังอึดอัดตัวเองเลยอะ The Emperor คือ ออกแนวรำคาญตัวเองด้วยซ้ำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็ไม่แน่ใจนะ นะคะ อย่า dislike แม่หมอนะ นะคะ อะไรอย่างเงี้ย นะ มันก็เลยเป็นฟีลเหมือนแบบ บอกว่าโมโห โมโห อะไรอย่างเงี้ย คนรอบข้างโดนหมด ไพ่ขึ้นแบบนี้แบบโดนหมด คือเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ นะคะ อ่า แก๊ปขอไพ่ขยายหน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริง ตามหน้าไพ่ แก๊ปขอพลังงานหน้าไพ่หน่อยสิคะว่า คุณเป็นอะไร อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกเกรี้ยวกราดแล้วก็โมโหได้ขนาดนี้นะคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ King of Pentacles แปดดาบ ห้าไม้เท้า แปดถ้วย เด็กถือถ้วย อัศวินถือถ้วย เอ่อ แก๊ปไม่รู้ว่าจริงไหม แต่หน้าไพ่ขึ้นว่า มันมีใครที่อายุน้อย ที่อยู่รอบตัวคุณ แล้วคุณรู้สึกว่า เขามี energy บางอย่าง ในลักษณะที่คุณหวงไหม เพราะไพ่มันขึ้นชัดมากว่าคุณหวง คนที่อายุน้อยคนนี้มากๆ ที่อยู่ใกล้ตัวคุณ แล้วเด็กน้อยคนนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก หรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ไม่พอใจอย่างมาก เลยทำให้คุณต้องเกรี้ยวกราด แล้วก็อารมณ์ร้อนแรงดุจเปลวเพลิงขนาดนี้ ว้าว ไพ่มันฉีกไปคนละเรื่องเลยนะเนี่ย แก้ขอไพ่หน่อยสิคะ ถ้าไพ่มาขนาดนี้ คนอายุน้อยคนนั้นทำอะไร ให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไม่พอใจคะ หรือเขาทำอะไรถึงได้ทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเกรี้ยวกราดได้ขนาดนี้ แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ Queen of Cups เก้าไม้เท้า หนึ่งถ้วย อัศวินถือดาบ แล้วก็ได้ไพ่เก้าเหรียญ เฮ้ย คือมันเหมือนไพ่มันขึ้นว่า เขาคนนั้นน่าจะไปมีความสัมพันธ์กับใคร หรืออยากไปเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครไหม แล้วคุณน่ะรับรู้เรื่องนี้มาก่อน แล้ว โอ้โห มันเหมือนแบบหนังซ้อนมุมเลยอะ คือมันเหมือนว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย มีคนของคุณอยู่แล้ว แต่คุณมีเด็กคนนี้อยู่อยู่ใต้การควบคุมของคุณ หรือคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย แล้ว ณวันนี้ ในเดือนนี้ เอ่อคนอายุน้อยคนนั้นนะเขามีการตัดสินใจบางอย่างจะไปหาใครบางคนที่ มันเป็นคนของคนของใจของเขาอะเพราะว่าตัวเขาเองได้ไพ่เด็กถือถ้วย แล้วแม่หมอถามว่า เขาอะ เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเอ่อแล้วไพ่ขึ้นว่ามันมีควีนถือถ้วยปรากฏ อัศวินถือดาบหนึ่งถ้วยอะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่า บางทีอาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ แล้วคุณรับรู้เรื่องราวมาแล้วคุณไม่รู้สึกโอ๊ยขอโทษค่ะแล้วคุณรู้สึกไม่ชอบ ไม่สบายใจ เอ่อแล้วอาจจะถึงขั้นไม่ชอบ คนของเขาคนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันเปราะบางแล้วก็มีปัญหาขึ้น อย่างรุนแรง จนทำให้เป็นที่มาของความเกรี้ยวกราดของภายในตัวคุณ ทีเดียวเชียว นะคะ อ่า แต่มันมีไพ่เก้าเหรียญน่ะ แล้วทำไม ไพ่เก้าเหรียญมันเป็นไพ่ของคนโสดที่ไม่ต้องการความรัก มันย้อนแย้งกับกับคนที่อายุน้อยกว่าที่ต้องการเรื่องความสัมพันธ์ใหม่กับใครบางคน นะคะไพ่เก้าเหรียญต้องการบอกอะไรคะแก้ขอไพ่ขยายด้วยค่ะ The Devil เก้าถ้วย ห้าเหรียญ คิงถือดาบ แล้วก็ได้ไพ่ห้าไม้เท้าขอไพ่เพิ่มสองใบ ได้ไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็ได้ไพ่เด็กถือไม่เด็กถือดาบอ๋อ ถ้าอย่างนั้นแกรู้ละ แสดงว่า คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย น่าที่จะ มีอยากกลับไปหาคนเก่าๆของเขา แล้วคุณรู้เรื่องราวอันนี้ แล้ว แต่โชคดีตรงไหนรู้ไหมอะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ โชคดีตรงที่ว่า เอ่อ คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย เขา อาจจะมีการอยากติดต่อสื่อสารกลับไปจริง แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่า คนคนนั้นน่ะ ที่ชาว คนอายุน้อยเนี่ย ที่ไปชอบเขาเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเขา ไม่ได้รู้สึก เหมือนที่ชาว โอ้ยแม่หมออ่านไพ่เองแล้วแม่หมอก็งงเอง คือเดี๋ยวนะ เอ่อหมายถึงว่า คนอายุน้อยเนี่ย ต้องการกลับไปตื้อคนเก่า แต่ไม่สำเร็จ เพราะว่าคนเก่าของเขามี attitude หรือมีมุมมองที่ไม่อยากมีชีวิตคู่ จนถึงขั้นเบื่อชีวิตคู่ขั้นรุนแรง แล้วก็มีความสุขที่จะเป็นเก้าถ้วยคือให้ความสุขตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีคนคนนั้นของคุณ แล้วก็โดยที่ไม่ต้องมีความสัมพันธ์ที่ต้องการคนที่อายุน้อยกว่า ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกอีกด้วย เลยทำให้ท้ายที่สุดแล้ว คนที่อายุน้อยกว่าจะไม่สมหวังในเรื่องความรัก กับคนที่เขากลับไปหาที่เป็นคนเก่าของเขาในท้ายที่สุดนี้นะคะ แล้วไพ่ก็คือว่าสุดท้ายแล้วชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คุณก็จะหายอาการเหล่านี้โดยอัตโนมัติเมื่อเรื่องราวทุกอย่างมาถูกเคลียร์ขึ้นว่าความสัมพันธ์นั้นมันไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ เป็นการอ่านไพ่ที่นาทีเยอะมากแล้วก็งงงวยมากเลย <laughs> นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ บ๊ายบาย